การยื่นอุทธรณ์ทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ หากคู่กรณีไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลปกครองชั้นต้น และประสงค์จะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ผ่านทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ โดยยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองชั้นต้น ที่มีคำพิพากษาหรือคำสั่งนั้น ผู้ที่ประสงค์จะยื่นอุทธรณ์สามารถเข้าสู่ระบบได้ โดยกรอกชื่อผู้ใช้งาน และรหัสผ่านทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ หรือจะเข้าสู่ระบบผ่านไทยดีก็ได้เช่นกันค่ะ โดยเมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว คลิกเลือกศาลปกครองชั้นต้น จากนั้นคลิกยื่นคำอุทธรณ์แล้วเลือกอุทธรณ์คำพิพากษาในกรณียื่นอุทธรณ์คำพิพากษา หรือคลิกยื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่ง แล้วเลือกคำร้องอุทธรณ์คำสั่ง ในกรณียื่นคำร้องอุทธรณ์คำสั่ง เช่นคำสั่งไม่รับคำฟ้อง เป็นต้น ระบบจะให้ผู้ใช้งาน คลิกเลือกศาลปกครองที่ต้องการยื่นคำอุทธรณ์ กรอกหมายเลขคดีดำและหมายเลขคดีแดง หรือกรอกหมายเลขใดหมายเลขหนึ่งก็ได้เช่นกัน จากนั้นคลิกเลือกฐานะของผู้ใช้งาน แล้วคลิกปุ่มถัดไป เมื่อเข้าสู่หน้าการยื่นคำอุทธรณ์แล้ว ให้ผู้ยื่นอุทธรณ์ระบุวัน เดือน ปี ที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง วันที่ศาลอ่านคำพิพากษา กรอกรายละเอียดคำอุทธรณ์ หรือหากมีคำอุทธรณ์ที่ได้เตรียมไว้แล้ว ก็สามารถอัปโหลดไฟล์ได้เลยค่ะ โดยเอกสารหลักฐานต่างๆที่จะอัปโหลด จะต้องเป็นไฟล์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ สแลช เอ หรือ เจ พี อี จี และรูปแบบ Word เท่านั้น และหากเป็นคดีที่มีค่าธรรมเนียมศาล ก็คลิกเลือกที่ช่อง เป็นคดีมีทุนทรัพย์ ซึ่งต้องชำระค่าธรรมเนียมศาล และดำเนินการชำระเงินในระบบ โดยกรอกจำนวนทุนทรัพย์ที่ต้องการให้ชดใช้ ระบบจะคำนวณค่าธรรมเนียมศาลให้โดยอัตโนมัติ แต่หากต้องการขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล ก็คลิกที่เป็นคดีมีทุนทรัพย์แต่ขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาล การชำระค่าธรรมเนียมศาล ให้คลิกเลือกชำระเงินค่าธรรมเนียมศาล ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือ เพื่อเลือกช่องทางการชำระเงิน โดยจะชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-payment หรือขอใบแจ้งการชำระเงิน เพื่อนำไปชำระด้วยวิธีการอื่นก็ได้ เช่น การชำระด้วยเงินสด เช็ค แคชเชียร์เช็ค ตั๋วแลกเงิน ดราฟ หรือชำระด้วยบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือบัตรอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ณ ที่ทำการศาลปกครอง หรือนำใบแจ้งการชำระเงินดังกล่าว ไปชำระผ่าน เอ ที เอ็ม หรือเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยก็ได้เช่นกันค่ะ หรือหากคดีที่ยื่นอุทธรณ์เป็นคดีที่ไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมศาล ให้คลิกเลือกที่ช่อง เป็นคดีไม่มีทุนทรัพย์ ไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมศาล จากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงร่างคำอุทธรณ์ให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง หากมีข้อแก้ไข ให้คลิกปุ่มก่อนหน้า เพื่อกลับไปแก้ไข แต่หากเห็นว่าถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มยื่นคำอุทธรณ์แล้วกดยืนยัน ผู้ใช้งานจะได้รับอีเมล เพื่อยืนยันการยื่นคำอุทธรณ์ เท่านี้ก็ถือว่าได้ยื่นคำอุทธรณ์ทางระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์เรียบร้อยแล้วค่ะ กรณีที่ผู้อุทธรณ์ต้องการแก้ไขคำอุทธรณ์ที่ได้ยื่นไปแล้วก็สามารถทำได้ โดยคลิกเลือกยื่นคำอุทธรณ์และเลือกคำขอแก้ไขเพิ่มเติมคำอุทธรณ์ จากนั้นกรอกรายละเอียดต่างๆตามขั้นตอนในระบบได้เลย แต่หากเป็นกรณีที่ศาลปกครองสูงสุด รับคำอุทธรณ์จากศาลปกครองชั้นต้น และออกหมายเลขคดีดำของศาลปกครองสูงสุดแล้ว จะต้องคลิกเลือกที่ศาลปกครองสูงสุด และเลือกยื่นคำขอแก้ไขเพิ่มเติมคำอุทธรณ์ตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุด และดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือขอรับความช่วยเหลือเกี่ยวกับการใช้งานระบบ ติดต่อสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า